กราบสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ต้องแท็กซี่ไทยออนทัวร์สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ สวัสดีช่วงสายๆนิดนึงนะครับเอ้าใครละมาทายไปอีก <laughs> โอ้ยเจ้ากระจอดเนาะตรงไฟรถเมล์นั่น เอาแล้วแต่เขานะครับ เราก็สะพานลอยนะครับ <laughs> สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านต่างประเทศด้วยนะครับ วันนี้ก็แท็กซี่ไทยนะครับ มีความรู้สึกว่าว่างเยอะนะครับ แล้วก็เราก็ไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกันนะครับ ส่วนมากก็จะทำคลิปรับผู้โดยสารนั่นแหละนะครับ ผมพูดแล้วก็ผมก็ดูผู้โดยสารไปด้วยนะ ถ้าได้ผู้โดยสารก็รับไปเลยนะครับ จอดอยู่แถว แถวซอยกันตนานะครับ แถวโรงพยาบาลบางใหญ่นั่นแหละนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มีอะไรพูดหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็มีพี่ๆน้องๆนะครับ ได้สอบถามเข้ามานะครับ เดี๋ยวถ้าผม นึกอะไรออกผมก็จะพูดอันนั้นนะ เพราะว่าผมไม่ได้เลคเชอร์ไว้ มันเป็นจังหวะที่ผม นึกอยาก จะมาพูดคุยกับท่านเพราะว่าพี่น้องๆนะครับได้คอมเมนต์เข้ามาสอบถามหลายๆเรื่องนะครับ เอาเรื่องไหนนึกออกก็เอาเรื่องนั้นแหละนะครับ โอ้อาจสามมาเลยไปบ่นอเนี่ย ส่วนเรื่องแรกนะครับ เมื่อเช้าหาเงินก็ <laughs> เมื่อเช้ามาตี 4นะจนมาถึง9:30เนี่ยผมได้เงินแค่700 บาทเองนะครับ700กว่าบาทเองนะครับ ก็คือแย่ไม่แย่นะรับงาน LINE MAN 2งานนะครับ งานแรกเนี่ยยอมรับว่า ตัวเองพลาดนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องเนี่ย แบตมันเสื่อมนะครับ มันไม่ชาร์จนะครับ อยู่แถว สวนสมเด็จนะครับ ผู้โดยสารไปประมาณระยะทางนี่30 กิโลนะครับ30 กิโลของเช้านะครับกดรับได้นะครับ พอไปถึงหน้าบ้านแบตหมดนะครับ <laughs> แบตหมดพอแบตหมดปุ๊บชาร์จไม่เข้าทีนี้ ลืมดูกดรับงานนะไม่ได้ดูแบตว่ามันเหลืออยู่2%เปิด Siri ขึ้นมาเสียงคนพูดนี่มันก็หมดมันก็ดับไปแล้วพอมันดับปุ๊บชาร์จไม่เข้าทีนี้ชาร์จไม่เข้าก็จอดพอถึงหน้าบ้านมันดับ ผมก็จอดแช่อยู่นั่นแหละรอให้ชาร์จเนี่ยประมาณ10 นาที พอ10 นาทีปุ๊บเปิดมาดูอีกครั้งหนึ่งผู้โดยสารโทรมา3ครั้ง ผู้โดยสารยกเลิกผมทิ้งแล้ว โอ้แล้วก็รอบสุดท้ายเนี่ยวิ่งออกมาเนี่ยจากซอยวัดพระเงินวิ่งมากาญจนาแล้วมาจอดตรงข้าม กันตนา ระยะทาง 45 กิโลนะท่านนะ 45 กิโลผมกดได้อีกนะครับ วิ่งเข้าไปถึงหน้าหมู่บ้านแล้ว ผู้โดยสารยกเลิกผมอีก โอ้ <laughs> นะครับสองงานเนี่ยก็ถ้าสองงานนี่ก็ประมาณ700 บาทนะท่านนะ โอ้ยอะไรมันซวยขนาดนั้นนะครับ คือ ก็โทษโทรศัพท์นี่แหละนะครับ โทรศัพท์ผมมันเนี่ยมันชาร์จไม่เข้าชาร์จแต่ชาร์จเหลือ2%เนี่ย เห็นไหมเนี่ยเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่ก็ยังไม่มีเลยท่านหาเงินโอ้ย ว่าจะหาเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่แต่เครื่องเก่ามันใช้ได้หมดนั่นแหละแต่ว่าแค่เสื่อมแค่แบตนะครับ อ่ะ ถือว่าซวยไปนะครับ45 กิโลกับ30 กิโลนะครับ ก็ประมาณ700 บาทนะครับ ยกเลิกหมดเลยนะครับเซ็งเลยนะครับ <laughs> แล้วมาได้เงินแค่700กว่าบาทอีกวิ่งรถไปตั้ง 160 กิโลแล้วนะครับ ไหนวะ นะครับ แล้วก็มี น้องๆนะครับ ได้แซวได้สอบถามเข้ามาอยากให้พี่พูดเกี่ยวกับ ขับแท็กซี่เรื่องพูดเรื่องผู้โดยสารแบบตลกตลกโอ้ยวันนี้ตลกไม่ออกหรอกน้องเอ้ยนะครับ <laughs> ตลกไม่ออกครับวันนี้ <laughs> ไม่รู้จะเอาตลกอะไรมาพูดให้ฟังนะครับ เอาป๋าไปยืนขวางรถเขาทำไมอะนะ <laughs> เอาตลกไม่ออกเลยนะครับไม่รู้จะเอาผู้โดยสารอะไรยังไงมาพูดนะน้องนะ ก็สำหรับพี่ๆเหมือนกันนะครับก็ ถ้า50กว่านี่ก็ไม่ค่อยตลกเท่าไหร่นะครับส่วนมาก FC ผมมีแต่คนน่ารักนะครับน่ารักทุกคนนั่นแหละคอมเมนต์เข้ามาก็จะเป็นคนที่มีประสบการณ์เยอะ ประสบการณ์สูงขับแท็กซี่ เขาพูดตรงๆอะนะรู้มากนะครับก็ไม่ได้ว่ากันนะครับผมก็ไม่ได้ว่านะท่านคอมเมนต์เข้ามาก็ยินดีรับฟังนะครับผมไม่ได้ซีเรียสนะครับแต่ว่าน้องๆนี่ส่วนมากเนี่ยผมบอกเลยเกือบ 100% นะครับน่ารักทั้งนั้นนะครับโทรมาสอบถามบ้างแล้วก็ อยากขับแท็กซี่บ้างนะครับคอมเมนต์น่ารักนะครับคนที่คอมเมนต์ไม่ค่อยน่ารักก็คือคนที่มีประสบการณ์มากๆนะครับไม่ว่ากันนะครับโอเคเข้าใจนะครับ <laughs> ไม่ถือสานะครับมีคนรักก็ต้องมีคนไม่ชอบนะคิดแค่นั้นนะครับ เนี่ยเห็นไหมจะเปิดดูหน้าจอนี่ก็จะดับอยู่แล้วเนี่ยกดรับงานไม่ได้เลยนะเนี่ยรองานนี่ถ้ากดรับงานปุ๊บนี่เปิดแมปขึ้นมาดับเลยเครื่องเนี่ย ผู้โดยสารก็โทร <laughs> งาน LINE MAN ท่านถามผมมาว่าเป็นเหมือนกันไหมฮะโอ้ยพี่ท่านผมไม่ค่อยมีมันก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันนั่นแหละท่าน 2-3 วันนี่ถ้าผมไม่มี LINE MAN ผมก็ตายนะเนี่ย 2-3 วันไม่ได้รับงานเนี่ย พอวันนี้พอวันนี้จะได้รับงานก็เป็นอย่างนี้ 2-3 วันก่อน งานไม่เด้งงานไม่ขึ้นนะครับไม่รู้เป็นอะไรแล้วก็ผู้โดยสารนะครับมี พี่ๆน้องๆสอบถามเข้ามาผมหาเงินได้ไหมทุกวันเนี่ยผมอยากขับแท็กซี่ มันก็เป็นคำถามเดิมๆนั่นแหละท่านผมก็ตอบท่านเดิมๆเหมือนเดิม ถ้าเราจะหาเงินเนี่ย ขับแท็กซี่เนี่ยมันก็พออยู่ได้นะท่านนะ คือเอาง่ายๆ ไม่เที่ยวไม่เล่นการพนัน ไม่ดื่มสำมะเลเทเมา ยังไงก็เหลือนะครับยังไงก็เหลือนะครับแต่มันเหลือน้อยแต่ถ้าท่านขับรถเนี่ยเวลา 14-15 ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยยังไงท่านก็ได้แน่นอนผมการันตีให้เลย 2,000 นะครับ 2,000 แน่นอนนะครับ อย่างผมนี่ เก่งหมดแต่เอาตัวไม่รอดนะครับรู้หมดนะครับแต่เสียดายเป็นคนขี้เกียจ แต่ท่านหา มาแล้วเห็นไหมเห็นไหมเอามาผม สวัสดีครับว่า
เออ ลอยซอยวัดบางหลวง
ไปไหนนะครับ
ซอยวัดบางหลวง
อยู่ตรงไหนครับ
วิ่งข้างหน้าสะพานลอยแล้วเลี้ยวซ้าย
สะพานลอยหน้าเลี้ยวซ้าย
จ้ะจ้ะ
ได้ 4,000 นะครับ <laughs> วิ่งมาจากสวนนะท่านมาหาที่จอดคุยกับท่านนะครับ พูดถึงไหนนะเมื่อเช้าไอ้เมื่อกี้ไอ้ แค่นี้ก็ลืมแล้ว <laughs> นะครับเอาไม่มีเรื่องตลกหรอกครับน้องๆ <laughs> หาเรื่องตลกไม่มีนะครับอารมณ์ไม่ดี <laughs> นี่ถ้าผมว่าผมจะเข้าบ้านแล้วเนี่ย นะครับผมว่าผมจะเข้าบ้านแล้วนะ คืออารมณ์เนี่ยไปแล้วแหละตั้งแต่วิ่งออกมาแล้วแหละว่า เครียดนะครับ45 กิโลมาถึงหน้าหมู่บ้านผู้โดยสารยกเลิกนะครับ <laughs> แล้วเมื่อเช้าก็ยกเลิกอีกนะครับกลายเป็น คนอารมณ์ไม่ดีเลยนะครับเอ้า ก็ยังไม่เข้าหรอกนะครับ ผมก็จะวิ่งแถวนี่แหละแถว กาญจนาราชพฤกษ์พระราม 5จอดแถว สะพานลอยจอดแถวที่คิดว่าจอดได้นะครับก็มีลูกพี่ถามมาว่าผมไม่ขับแท็กซี่ไม่เป็นเนี่ยผมได้แท็กซี่แล้วผมจะไปขับยังไงถึงจะมีผู้โดยสารเรียก บางทีท่านถามผมมาผมก็ไม่รู้จะตอบท่านยังไงนะท่านนะ คือขับแท็กซี่เนี่ยมันคือประสบการณ์นั่นแหละมันจะสอนท่านเองนะครับขอให้ไฟว่างท่านอย่าขาดก็พอวิ่งเข้าไปในเมืองอ่ะมันต้องมีสักคนและต้องเรียกท่านแล้วก็พาท่านไปเอง แต่จะให้ผมบอกอ่ะผมก็บอกไม่ได้หรอกครับ อย่างเช่นจอดอย่างเงี้ยบางทีถ้าเราเห็นสะพานลอยคิดว่ามันคนเยอะเงี้ยเห็นเขาจอดอย่างเงี้ยก็จอดได้อย่างผมเนี่ย คิดว่าจอดคุยกับท่านแล้วเนี่ยคิดว่ามีผู้โดยสารไปอย่างเงี้ยเราก็จอดได้นะครับ มันไม่มีใครเก่งนะท่านมันบอกกันไม่ได้บางทีนะครับเพราะการขับแท็กซี่มันขึ้นอยู่ที่ประสบการณ์ล้วนๆนะท่านนะครับท่านขับไปเปิดไฟว่างไปอย่างเงี้ยผู้โดยสารเดี๋ยวก็พาท่านไปเก่งเองนั่นแหละเดี๋ยวประสบการณ์ท่านก็ จะได้มาเก็บเกี่ยวเองมานะครับมันบอกกันไม่ได้เอาตรงๆนะครับวิ่งแถวไหนจะมีผู้โดยสารอย่างเงี้ยเอาบางทีไปที่มีผู้โดยสารแล้วผู้โดยสารไม่เรียกก็มีบางทีท่านวิ่งเข้าไปในป่าอย่างนี้มันก็มีนะครับ มันไม่แน่ไม่นอน เหมือนเราไปหาปลาแหละครับแท็กซี่ มันตั้งเป้าไม่ได้นะไปขับแท็กซี่ที่ว่าเหมือนไปคนทำงานโรงงานอย่างเงี้ยวันนี้ฉันต้องได้รายวันแล้ว350 บาทขับแท็กซี่วันมันก็มีวันได้วันไม่ได้ท่านอย่างผมวันนี้มันไม่ได้อย่างวันก่อนมันก็ไม่ได้อย่างพรุ่งนี้ไม่แน่ก็อาจจะได้เหมาไปต่างจังหวัดอย่างเห็นไหม เป็นอย่างนี้นะครับมันเลยประสบการณ์ หรือว่าความเก่งเราได้มาโดยที่ประสบการณ์ผู้โดยสารพาเราไปนะท่านนะ มีอะไรอีกเนาะเดี๋ยวขอดูก่อนเนี่ยแบตดูแบตได้ 3% แล้ว <laughs> รถก็ติดติดทุกวันนี้ขับรถขับลาก็ พี่ๆน้องๆผู้โดยสาร หรือว่าผคลนะครับก็ ให้ <laughs> อารมณ์ก็ให้หน่อยนะครับผมเจอทุกวันนะท่านนะ ผมก็เคยบอกว่าผมหนียังไงนะครับไม่ใช่ผมกลัวหรอกนะเพื่อนร่วมทางเนี่ย ผมไม่อยากมีปัญหาผมทำมาหากินนะครับผมคิดซะว่านับ1 ถึง 3 1 ถึง 3เนี่ยขับหนีแล้วหักหนีเลย เราจะไม่รู้จักเขาเลยทีนี้แล้วอารมณ์ในจุดนั้นเราจะเปลี่ยนไปเลยเราจะมีความรู้สึกว่าเราอารมณ์เราเย็นขึ้น แต่ถ้าเรายังตามเขายังไม่ยอมอารมณ์มันก็เริ่มเดือดขึ้นเดือดขึ้นทะเลาะกันเข้าโรงพัก ตีทกต่อยกันทุกวันนี้ปืนยิ่งหาง่ายอยู่นะครับก็ฝากนะครับเราทำมาหากินนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนร่วมทางด้วยที่แวะได้เข้ามา ชมแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับก็ขับรถก็ให้ ใจเย็นๆกันด้วยนะครับทุกวันนี้ร้อนกันทุกคนนะครับ ท่านที่ถามร้านฟิล์มนะครับ ท่านไปเลยลาดปลาเค้านะครับ อยู่ปากซอยนะครับ30นะครับผมติดสมัยก่อนนู่น700 บาทสมัยนี้ไม่ได้นะท่านนะครับ แล้วก็ท่านถามผมว่ารถ ผมขับรถไม่เป็นเลยอ่ะขับรถเป็นแต่ว่าผมไม่เคยขับแท็กซี่แต่ผมอยากดาวอ่ะหรือว่าผมจะผ่อนดี ถ้าท่านขับรถไม่เก่งเนี่ยผมแนะนำให้ท่านไปลองขับรถอู่ก่อนนะว่าใจท่านจะเอาไหม ไม่ใช่อยู่ดีๆท่านก็จะไป ดาวแล้วเงินสำรองไม่มี แล้วก็ไม่รู้จากช่องทางทำมาหากิน เดี๋ยวก็เดินยึดนะครับแนะนำ ให้ ไปเช่าเขาก่อนนะ สักเดือนหนึ่งสัก2 อาทิตย์ก็ได้ก็คิดว่าตัวเองไหวก็ค่อยไปซื้อนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมเคยรีวิวเนี่ยน่าจะเป็นแถว เบสคาร์นะบอกเลยไม่มีโฆษณาหรอกนะครับ ตรงข้ามเยื้องๆกับแมคโครนะครับถนนศรีนครินทร์นะ ตรงข้ามเยื้องๆกันเนอะ อย่างอีกเนาะ นี่แหละนึกไม่ออกก็อย่างนี้แหละครับก็มาพูดคุยกันนะครับ อย่างเดือนนี้แท็กซี่ไทยเนี่ย ค่างวดคงน่าจะขาดอีกแล้วนะครับ เดือนก่อนนี่หยุดเยอะนะครับพอหยุดเยอะแล้วก็ ถ้าผมไม่มี LINE MAN เนี่ยแต่ละวันเนี่ยผมอยู่ไม่ได้นะท่าน ถ้าจะไปวิ่งผู้โดยสารรายทางเนี่ย ผมก็ได้เต็มที่700-800คือเงิน1,500เนี่ยเอาง่ายๆไป 1,500เนี่ยมันเป็นค่าแก๊สกับค่ากับข้าว500เนี่ยมันคือค่าเช่า500หนึ่งอีก500หนึ่งมันคือเงินเก็บบางวันมันก็ไม่ถึงนะครับผมขับรถเนี่ยเหลือเก็บ300 400 300 400อย่างเดือนเมื่อกี้เนี่ยก็ไปสั่งของออนไลน์ก็โดนหลอกอีก หลอกอะไรสั่งของในเฟซ อยากกินอึ่ง สั่งอึ่ง300 บาทโอนเงินก่อนบอกโอนไปแล้ววันที่3บอกจะถึง พิมพ์เข้าไปบล็อกเราเฉยเลย <laughs> โอ้ น่ากลัวมึงเอ้ย <laughs> อ้าวมีอะไรอีกเนาะ ท่านผู้โดยสารพี่ๆน้องๆนะครับที่ได้แวะเข้ามาแท็กซี่ไทยอยากรู้ราคาอะไรเนี่ย ท่านก็โทรเข้ามาสอบถามผมก็ได้นะครับไม่ใช่ว่าท่านโทรเข้ามาสอบถามผมแล้วเนี่ย ท่านจะไปไม่ใช่นะท่าน ท่านเอาราคาผมเนี่ยไปเปรียบเทียบ ถ้าท่านได้ราคาดีนะครับท่านก็ไปแท็กซี่คันใหม่นะครับผมมีหน้าที่แนะนำราคาอะไรให้เนี่ยเพราะแท็กซี่ไทยมีหน้าที่อย่างนี้อยู่แล้วนะครับ และก็ นึกออกอะไรก็จะพูดอย่างนั้นแหละเดี๋ยวลืมอีกนะครับ แล้วก็เรื่องใบขับขี่นะครับผมก็เห็น ในอินเทอร์เน็ตนะครับว่า รับทำใบขับขี่ออนไลน์ ได้ใบขับขี่ ท่านอย่าไปหลงเชื่อนะครับมันไม่มีหรอกนะครับเชื่อผมเถอะ ทำใบขับขี่ออนไลน์ทำยังไงผมจะบอกผมก็ทำใบขับขี่ออนไลน์เขาทำกันยังไง มันไม่ใช่สอบอยู่บ้านแล้วอย่างนั้นอธิบายก่อนมันทำไปยังไงใบขับขี่ อันดับแรกท่านต้องไปขนส่งนะท่านทำใบขับขี่ออนไลน์เนี่ย ท่านต้องไปยืนยันตัวตนที่ขนส่งก่อน ไปสแกน QR code แอปของเขาโหลดแอปของเขาขึ้นมา แล้วเขาจะนัดวันท่านเองว่าวันเขามันจะมีเลทช่องวันที่เดือนน่ะ วันไหนท่านสะดวกท่านก็จิ้มเข้าไป นะครับจิ้มเข้าไปแล้วก็ทำตามขั้นตอนของเขานะครับทำตามของเขาปุ๊บพอท่านไปแล้วเนี่ย เขาจะมีใบออกมาอีกเท่าฝ่ามือเนี่ย ไปที่ขนส่งนะเนี่ยเขาจะแจ้งท่านไปที่ขนส่งวันที่สมมติวันที่21เนี่ย ที่21ท่านให้เข้าไปที่ขนส่งไปทำอะไร ไปเอาใบ พิสูจน์หลักฐาน ไปยื่นกองพิสูจน์หลักฐานนะครับใบเนี้ย ท่านอยู่จังหวัดอะไรท่านก็ไปตรวจประวัตินั่นแหละเขาเรียกนะครับไม่เกิน20วัน มันไม่ใช่อย่างนั้นทำง่ายๆนะครับพอไปปุ๊บ นะครับใบพิสูจน์หลักฐานมาแล้วขอโทษนะครับข้ามขั้นตอนหนึ่งก่อนจะไปพิสูจน์หลักฐานเนี่ย เขาจะมีการ เราโหลดแอปเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะมีการให้เราเนี่ยอบรมทางโทรศัพท์ นะครับ3 ชั่วโมงนะครับ3 ชั่วโมงแล้วก็ข้อสอบนี่ประมาณ15ข้อสอบนะครับ15ข้อสอบนะ อันนี้ผมพูด สไตล์ของผมที่ไปทำช่วงโควิดที่นนทบุรีนะท่านนะ ผมพูดอะไรผิดก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยระบบระเบียบมันเปลี่ยนไป ทุกเดือนทุกเดือนนะครับขนส่งนะครับพอเราไปสอบเสร็จ แล้วก็ อบรมในโทรศัพท์เสร็จอบรมเนี่ยกดทิ้งไม่ได้นะท่านนะเปิดอย่างนั้นแหละนะครับ จะทำอะไรก็แล้วแต่เปิดนั่งอ่านอย่างไงท่านกดทิ้งไม่ได้นะครับกดทิ้งมันจะนับหนึ่งใหม่นะครับอบรมเสร็จพออบรมเสร็จปุ๊บเราก็กดยืนยันนะครับยืนยันไปตามระบบก็ที่เขาสั่งยืนยันเสร็จ เขาก็จะนัดเราอีกให้มาเอาใบเนี่ยใบประวัติไปที่ ศาล ที่ว่าเขาเรียกอะไรนะกองกรมบังคับคดีจังหวัดนะครับกองพิสูจน์หลักฐานนะครับเราก็ไปอย่างผมไปท่าน้ำนนท์นะของนนท์นี่อยู่ท่าน้ำนนท์นะ ก็ไป รอพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับ พิมพ์ลายนิ้วมือแล้วก็เอาใบนี้มานะครับพอใบนี้มาปุ๊บได้ใบครั้งสุดท้ายแล้ว เราก็จะไปสอบนะครับสอบปฏิบัตินะครับขั้นตอนสุดท้ายสอบปฏิบัตินะครับสอบปฏิบัติเสร็จ อะไรเสร็จก็ขึ้นไปชั้น2ชั้นบนนะครับเพื่อจะไปเอาใบขับขี่นะครับเขาจะรีดออกมาให้เรานะครับอย่างเช่นทำใบขับขี่ ขับแท็กซี่ใช้ประเภทอะไรได้บ้างนะครับก็ใบขับขี่สาธารณะ แล้วก็ใบขับขี่ท2ทุกประเภทไปจนถึงท4นะท่านนะท1ใช้ไม่ได้นะครับท1ใช้ไม่ได้แล้วถามว่าขับได้ไหมขับได้นะครับขับได้ท่านก็หลบหลบเลี่ยงตำรวจเอานะครับหลบหลบขนส่งเอานะครับ เพราะว่าระบบก็คือสาธารณะแล้วก็ ชนิดที่2ทุกประเภทขึ้นไปจนถึงท4ขับได้นะท่านนะแล้วก็เวลาท่านไปทำก็ไปบอกเขาด้วยว่า ขอบัตรติดหน้ารถด้วยเพราะว่าจะไปขับแท็กซี่หรือว่าจะไปขับรถเมล์รถตู้รถทัวร์ก็แล้วแต่นะครับขอบัตรเข้ามานะครับ บัตรของผมเนี่ยมันจะเป็นลักษณะ เขาเรียกอะไรเนี่ย มันไม่ได้เหมือนติดแบบสมัยก่อนแล้ว ถ้าทำบัตรติดหน้ารถนะเอาไป3ใบนะท่าน2นิ้วนะครับเพราะว่าเขาต้องเคลือบบัตรให้เราแต่บัตรตัวนี้ไม่ต้องใช้ใช้เฉพาะใบขนส่งแต่ใช้เฉพาะบัตรประชาชนใบเดียวนะท่านนะ นั่นแหละกับ ใบประชาชนใบเดียวกับใบขับขี่อันเก่ามีก็เอาไปนะครับถ่ายเอกสารให้เขานะครับแค่นั้นแหละนะครับ รายละเอียดอะไรก็ต่างๆนะ ท่านถามเข้ามาเกี่ยวกับใบขับขี่นะท่านนะ ถ้าท่านไหนสอบใบขับขี่ผ่านหมดก็ดีได้ด้วยนะครับท่านเก่งนะครับผมไม่เก่งนะครับ ตรงนะ มีอะไรถามอีกก็คอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับ มีสายเข้าแป๊บนึงนะครับ โทรมานะครับรับสายแล้วก็ไม่พูดนะครับ <laughs> สงสัยอยากฟังเสียงแท็กซี่ไทยเสียงหล่อๆนะครับ พูดทีไรก็คอแห้งทุกทีนะครับ นั่นแหละนะครับน้องๆนะครับที่ คิดอยากจะเป็นแท็กซี่ driver มืออาชีพนะครับก็ ผมเคยพูดนะผมเคย บอกกล่าวในการทำมาหากินนะท่านนะถ้าไม่กินไม่ดื่มแล้วก็สามทรราชก็ทิ้งไปนะท่านจะมีเงินนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนนะท่านนะผมจะพูดเรื่องรถผมเนี่ยรถคันนี้2 ปีแล้วนะครับ ถ้าผมกินดื่มเล่นเหมือนสมัยก่อนนะไม่ถึง3 เดือนหรอกโดนยึดไปแล้วนะครับผมพูดตรงๆนะครับทำไมมันอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะว่าผมเลิกเล่นการพนันนะครับ เหล้าเบียร์ผมก็ดื่มเป็นบางครานะครับผมพูดจากประสบการณ์จริงเลยนะครับ เรื่องกินดื่มเที่ยวเนี่ยผมหยุดเลยนะครับ การพนันนี้ไม่เอาเลยนะครับ ก็คือผมย้ายออกจากแต่ก่อนผมทำคลิปแรกๆเนี่ย ผมอยู่แถวหลักสี่ใช่ไหมล่ะท่านท่านอาจจะรู้เก่าๆนะแต่นี่ผมย้ายมาอยู่แถวพระราม 5เพราะว่าผม พูดตรงๆผมหนีจากสังคมถ้าผมอยู่ในตรงนั้นผมก็คงห้ามใจตัวเองไม่ได้แต่ถ้าผมอยากขยับมาอยู่ที่อื่นคนเดียวอย่างนี้ผมก็คิดว่ามันช่วยผมได้นะครับมันมีส่วนไง คือเป็นคนปฏิเสธคนไม่ค่อยเป็นนะครับ ประมาณนั้นนะครับ และก็ผมได้ดูข่าวนะครับมันมีแท็กซี่ คนขับแท็กซี่จะบอกว่าแท็กซี่ก็ใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้มาเฟียก็ได้ เป็นโจรก็ได้ ขับแท็กซี่ยังไงเขียวเหลืองอยู่แต่ว่าบนหลังคาไม่มีไฟว่างไม่มีไฟโป๊ะนะครับ ที่เป็นข่าวนะครับที่ว่ารับคนจีนไปส่งที่โรงแรมนะครับ แล้วไปเรียกเขา300แล้วเรียกค่าวอเตอร์เขาอีกขวดละ20 บาทนะครับ ถ้าท่านใดได้ติดตามไอ้หมอนี่นะครับ <coughs> ไอ้หมอนี่สนามหลวงเนี่ยโอ้ยขออภัยท่าน <coughs> ถ้าผมจำไม่ผิดเป็นข่าวอยู่3 ครั้งไอ้หมอเนี่ยผมติดตามข่าว ครั้งแรกไปเหมา <coughs> ก็บอกว่าขอโอกาส ครั้งที่2ถอดเสื้อจะไปต่อยเขา ก็บอกว่าลูกเมียผมจะกินอะไรผมต้องหากินขอให้สังคมให้อภัย พอครั้งที่3ก็มาเจอคนเดิมนะครับ ถ้าอยากเจอไอ้หมอเนี่ยไปดูเลยแถวสนามหลวงนะครับ คือ ผมมองเขาแล้วเนี่ย สังคมไม่น่าให้อภัยหรอกครั้งสุดท้ายเนี่ย โดนขนส่งปรับนะ 3,500 บาท มีอะไรบ้างมีพูดจาไม่สุภาพมีกดมิเตอร์ <coughs> ผมมองว่ามัน ปรับถูกเกินไป คนนิสัยแบบนี้ผิดแล้วผิดอีกเนี่ย ไม่น่าให้อภัยนะท่านนะ ไม่น่าให้มาขับแท็กซี่เลยแหละนะครับ มันเสียอาชีพพวกเราไงที่เราขับทำมาหากินโดยสุจริตเนี่ยนะครับพูดตรงๆนะครับถ้ามันกระแทกเครื่องใครผมก็ขอโทษด้วยนะแต่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อท่านนะครับผมพูดให้คนนี้นะครับมันเสียไงคำว่าแท็กซี่เนี่ยมันทำดียากๆนะท่านนะแต่ทำเร็วครั้งเดียวเนี่ยเหมือนไอ้หมอเนี่ย มันดังไปทั่วโลกเลยนะครับมันดังไปทั่วโลกเลยโซเชียลเมืองจีนเขามาคนจีนเขาก็ลงเขาก็ไปลง TikTok เขาก็ไปลง Facebook เขานะครับ เนี่ยคนคนเดียวมันทำอย่างนี้นะครับอย่างพวกเราเนี่ย หรือว่าพี่ๆน้องๆเนี่ยทำดีเนี่ยอย่างเช่นเก็บเงินได้อย่างเงี้ยแล้วก็ไปแจ้งสวพอย่างเงี้ยพี่ดังได้ประมาณ3 วันแค่นั้นแหละ เรื่องมันก็เงียบนะครับแต่ถ้าคนเลวทำไปแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยมันไงมันก็ไม่จบนะครับ มันก็เหมือนในหมอเนี่ยประวัติเขาคุยขึ้นมาเนี่ยนะครับคนแบบนี้นะขนส่งมันน่าจะปรับสัก10,000แล้วก็ ตัดใบขับขี่แล้วก็ไม่ให้ขับรถเลยนะครับไม่ให้ขับรถเลยถ้าเป็นผมเป็นขนส่งนะ ยกเลิกใบขับขี่เลยนะครับไม่ให้ขับ เพราะมันผิดหลายครั้งผิดกับผู้โดยสาร ทำตัวเป็นนักเลงเอ็กอาร์ตนะครับ คือผมคิดว่ามันตื่นขึ้นมาแต่ละครั้งเนี่ย ผมว่าถ้าวันไหนมันไม่ได้เหมาเนี่ยผมว่ามันนอนไม่หลับไอ้หมอเนี่ยนะครับมันนอนไม่หลับนะครับคนประเภทเนี้ยสันดานนะครับขอโทษนะที่พูดแรงๆนะครับไม่ชอบนะครับ หากินไม่สุจริตนะครับแล้วก็มาทำให้เพื่อนร่วมอาชีพเขากดมิเตอร์นี่เดือดร้อนนะครับ ถ้าว่า100 200ให้เขาเขาไม่ได้ว่าเหมาแค่นั้นเขาไม่ได้ว่าแต่เขาไม่ให้แล้วยังไปกลางไปด่าเขาอีกเนี่ยมันเลวนะครับตรงๆนะขออภัยด้วยที่พูดไม่เพราะวันนี้อาจจะเสียหัวเพราะ LINE MAN นี่แหละ <laughs> LINE MAN เป็นเหตุอารมณ์เสียเลยนะครับ พูดมาแล้วปวดท้อง อย่าให้เจอนะแถวสนามหลวงอีกเอาสักยกซะบ้างเหรอ ท่านว่าผมกับไอ้หมอนี่ต่อยกันใครจะชนะท่าน <laughs> ไอ้นั่นตัวใหญ่นะนั่นตัวอ้วนด้วย เอาจริงเนี่ยลองถามนะใครจะชนะ ถ้าท่านคิดว่าผมจะชนะเนี่ยถ้าผมเจอผมลงไปถามมันเลยเอาสักยกไปพี่อย่างเงี้ยใช่ไหมเนาะเอาไหม เดี๋ยวไลฟ์สดให้ดู <laughs> ผมว่ามี FC ต้องชอบแน่เลยนะถ้าชอบคอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวจัดให้ถ้าเจอมันวันไหนอ่ะ เอางี้แหละท่านพูดคุยกับท่านผมก็หายเครียดไปอย่างนี้แหละครับ เอาตลกฮ่าๆมาบ้างเดี๋ยวน้องไอ้คลิปตลกผู้โดยสารหน่อยเดี๋ยวให้มีโอกาสและจังหวะก่อนจะพูดให้ฟังนะครับ ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนั่นแหละสมัยอายุ20ปี ถ้าเล่าเสือถึงเนี่ยอายุ20ปีขับแท็กซี่จนถึง26ปีนะ ไม่เคยกลัวอะไรทั้งนั้นนะครับรอดชีวิตมาได้ยังไงก็ไม่รู้ผู้โดยสารอ้วกใส่รถ2คน พูดไม่เพราะบอกให้ลงรถเอาผ้ามาเช็ด พูดไม่เพราะกับผมผมเปิดประตูขวาทะลุประตูซ้ายเลยถีบ <laughs> สมัยนู้นมันไม่มีโซเชียลนะครับมันเป็นระบบ 2G อยู่สมัยนั้น แล้วก็ไม่มีกฎหมายเมาแล้วขับแล้วก็ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ10 ปีกว่า20 ปีให้หลังนะครับ มันก็เลยไม่เคยกลัวแล้วก็เป็นวัยของเราที่ มันห้าวด้วยนะครับห้าวด้วยนะครับ ทุกวันนี้เหรอ อัตราเปอร์เซ็นต์ของผมเนี่ยขับรถก็ช้าลงนะครับอะไรช้าหมดความรู้สึก ประสาทสัมผัสช้าลงหมดนะครับขึ้นอยู่ที่อายุนะครับขึ้นอยู่ที่อายุแล้วก็ ระบบระเบียบ กล้องวงจรปิดอย่างเงี้ยนะครับโซเชียลอย่างเงี้ยมันเยอะ เราก็เลยกลายให้เราเป็นคนกลัวไปเลยนะครับก็เลยกลัวกฎหมายไปเลยนะครับผมก็เลยไม่กล้านะครับทุกวันนี้กินเหล้านี่ยังไม่กล้าจับพวงมาลัยเลยนะครับถ้าไม่อยู่ในป่าจริงๆนะไม่จำเป็นจริงๆนะครับให้มาขับรถเนี่ยไม่เอาถ้าสมัยก่อนนะขับรถเช่าเขานะ ส่งรถบ่าย 2นั่งกินเหล้าจนถึงตี 2รถมาอาบน้ำไปเฉย แข็งแรงมากนะครับ <laughs> มันไม่มีกฎหมายเมาแล้วขับไงสมัยก่อนเนี่ยไอ้คนนั่งเขาก็ไม่รู้ไอ้นี่เมาเหล้าไงพูดออกมาเนี่ยโอ้โหบรรลัยบันเทิงเลยนะครับอ้าวผมก็เอาออเดิร์ฟหอมปากหอมคอมาฝากพี่ๆน้องๆด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันยาวเผื่อท่านดูแล้วฟังแล้วมันจะเบื่อนะครับเดี๋ยววันหน้าแล้วมาเล่าสู่พี่ๆน้องๆฟังใหม่นะครับสงสัยเข้าบ้านแล้วแหละนะครับ 10 โมงแล้วนะครับหาข้าวกินดีกว่าอารมณ์เสีย <laughs> โอเคคลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย